So I said no, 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 it was supposed to be my.
จริงจังดิเออ
เอากินเบียร์
กินเหล้ากินอะไรไป
เฮ้ย
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
กินธรรมดา
เอาเดี๋ยว
ผมมากินนะ นี่ไม่อยู่แล้ววะรถ เฮ้ยอย่าไปดูดิเฮียเด็กนี่ฮะ
ทำไมอ่ะ
มีเด็กเห็นไหมเนี่ย
เด็กอยู่เนี่ยมีเด็กอยู่เนี่ย
มีเด็กเห็นไหมเนี่ย
เออ มึงดูดได้ไงเล่าวงเล่าวงเล่าหรือวงเล่า ดูดได้ไงเล่าดูได้ไงเล่า
อุ้ยโดนจริงด้วย
กูบอกหลายทีแล้ววงเล่าวงเล่า ฮะดูทำไมเนี่ยเด็กอยู่เนี่ย
คือว่า ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้
เออชอบชอบ
ใช่ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ชอบชอบ
ต้องอยู่ข้างนอก
ดูไม่ได้มีเด็กมีเด็ก
มีเด็กไงมีเด็กไง ฮะ
บอกผมดี
เด็กอยู่นี่ไงเฮ้ย
จ่ายตังค์ยังมาจ่ายตังค์ก่อน
บอกผมดี
มีเด็กไงพอไม่ต้องถ่ายแล้วมีเด็กอยู่มีเด็กอยู่ถ่ายเด็กเลย เฮ้ย
เดินมาดูเด็กเดินมาดูเด็ก
ทำไมจมูกแดง ทำไมจมูกแดงวะเฮ้ย